และที่สุดของความ peak ใน Blue Lock Rival แมคโดนัล นางิเออฉันขอเบอร์เกอร์กับโซดาน่ะ double cheese ยังไงล่ะ ไอเชีย <laughs> มีเสียงกินขนมไม่อยากชอบเลย stream ที่ช่องใจร้าวทุกวันนะครับผม และที่สุดของความ peak ใน Blue Lock Rival แมคโดนัล นางิเชี่ยความสร้างสรรค์นี่คืออะไรกัน ผมรอความสร้างสรรค์ของคุณแบบนี้มานานแล้วครับ เชี่ยของดีจัดผมพูดเลยว่าถือเป็นไอเดียที่ดีมากกันทุกคนจากการที่แบบโดนล้อมานานแม่งทำกลายเป็นตัวละครไว้ทุกคน ถ้าพร้อมแล้วกลับมาดูในเกมเลยดีกว่า นี่ครับทุกคนอีเวนต์แมคโดนัลนะครับผมนะโคตรเฟี้ยวอ๋อ เป็น pass เหรอ อ๋อ มีพวก emote อะไรอย่างงี้ใช่ไหมอ่า แต่เหมือนว่าน่าจะไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะ จากการที่ผมดูนะผม อ่ะ ส่วนอันนี้เนี่ยน่าจะเป็น spin กาชานะผมไหนลอง test สักอันหนึ่ง เฮ้ย ได้ emote ว่ะ น่าจะเป็น emote flip เบอร์เกอร์นะผม และอย่างที่บอกไปนะครับทุกคน มันมากาชาในระดับ limited นะครับผม ศูนย์จุดหนึ่งสองห้า สูงกว่า World Class แต่ไม่เท่า Master นะผม เพราะฉะนั้นเพื่อเป็นการไม่เสียเวลา ฉันขอถวาย NEL เรนเพื่อเบอร์เกอร์นางิเลย Let's go มาครับ สองพันสามร้อยห้าสิบหก อันนะครับผม ทุกคนคิดว่าผมจะโดนกี่พันอัน เม้นเลย เสียดายนะทุกคนถ้า Blue Lock Rival อ่ะมันมีไอเดียที่ดีอย่างนี้ตั้งแต่แรกนะ ผมบอกเลยนะ มันโคตรที่จะแบบสุดยอดอ่ะ เข้าใจ feel ว่าแม่งช้าไปหน่อยเว้ยตอนนี้แม่งแบบกลายเป็นว่ามีคนล้อแล้วว่ายังเล่น Blue Lock Rival อีกหรอเศร้าจัดยังไงใครชอบ Blue Lock Rival ก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับพี่แค่คำว่าชอบไปนะทุกคนผมจะได้รู้ ถ้าจากที่ผมเดานะ มันจะต้องแบบมีเอฟเฟกต์เปลี่ยนอ่ะเออกลายเป็นดอกเบอร์เกอร์อะไรอย่างงี้ป่ะดูน่าจะฮาอยู่ เอาค้างไอ้เหี้ย ฮะผมได้แล้วเมื่อกี้ไม่ใช่เกมค้างเหรอเชื่อแล้ววะผมได้แล้วแม็กนางิฝ่ายชิโร่ มาครับสาม skill จะเหมือนว่าเจอเหมือนเดิมนะมี Tap Dance แล้วก็ Juggling Shot นะผมไหน tap เมื่อกี้เหมือนกระโดดแล้วมีเบอร์เกอร์ลอยมาด้วยไหม อ๋อกระโดดแล้วเป็นเบอร์เกอร์ว้าวนี่แสดงว่ามันอาจจะออกเป็นแนวทางของ skin ซะมากกว่านะ ไหนลองลองดอกดิฮึบ มาเตะแล้วเป็นเบอร์เกอร์เออใช่ป่ะมันออกเหมือน skin มากกว่านะ skill สอง tap dance ฮึบ เฮ้ยมันคือ NEL นางิไว้ทุกคนเห็นป่ะเห็นไหมเห็นไหม เห็นไหม เห็นไหม เออแค่แบบทุกอย่างมันเป็นเบอร์เกอร์ครับทุกคนเอ้ยอันนี้ก็ถือว่าโอ้ใช้ได้นะใช้ได้นะฮาอยู่ฮาอยู่เอาเลยนะ jumping shot อ่าโอเคเตะเป็นเบอร์เกอร์แล้วทุกคนนี้แสดงว่าเราต้องคาดหวังกับ ulti มันสินะขอเหอะถ้ามึงเป็นหน้าแมคโดนัลล์เนี่ยฮาจัด สวัสดีฉันนางิมีอะไรให้ช่วยเหรอเออฉันขอเบอร์เกอร์กับโซดาน่ะ โอ้ไอ้เหี้ยวอลเล่ห้ารอบเพื่อเอาน้ำโซดามาให้ สงสารวะเด่นเด่น นี่ดอกบอลเข้าไป อ่ะเหมือนถ้าดูละถ้าเหมือนเดิมแค่เปลี่ยนออร่าให้เป็นเบอร์เกอร์ทุกคน รับไปเลยแม็กไก่ทอดเตะลองห้าครั้ง รับไปและนี่ คือ double cheese ยังไงล่ะ นี่แปะชีสไปเลยห้าอัน ว่าเสียดายนะจริงๆผมว่ามันน่าจะเปลี่ยนเอฟเฟกต์ให้แบบใส่เสื้อเป็นเสื้อแมคโดนัลล์ไปเลยนะเวลาเข้า cutscene ผมว่ามันน่าจะ peak กว่า ไอเชีย <laughs> มีเสียงกินขนมไม่อยากชอบเลย อันนี้เป็นสิ่งได้เป็นสิ่งเหมือนน้ำโซดากุ้งกุ้งกุ้งเลยนะและท่าสุดท้าย Space Shot เฮ้ยทุกคนมันมีแท็บลิฟต์ด้วยว่ะมีท่าดีกว่าเฮ้ย
この熱だ。
ไฟนี่นะ
この解禁だ。
ความกดดันนี่นะ เฮียเป็นเป็นไปกันดิ อ๋อท่ายินดีรู้จักนะญี่ปุ่น เอ๊ะมันก็เหมือนเดิมไม่ใช่หรอ ฮึบ Space Shot อ๋อคนละท่าจริงด้วยว่ะ อ๋อไอ้นี่เป็นท่าที่ผมถามว่ามันมาจากอันไหนอะ
それが。
โอเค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 ไปครับทุกคนไปแจกเบอร์เกอร์ให้คนดูดีกว่าเอามาแล้วอย่างนั้นเหรอ แกน่ะหลบเบอร์เกอร์ของฉันไม่ได้หรอกลูกเตะเฟรนช์ฟราย ไอ้หมอนี่รับได้น่าสนใจดิ เฮ้ยเดี๋ยวนะเอ้ยเฮ้ย มีคนมี skin เบอร์เกอร์หลายคนฉันไม่ได้เป็นคนพิเศษอย่างนั้นเหรอ อ่ะ อ่ะแก ไอ้นี่มันเป็น เค เอฟ ซี ชัวร์ ชีสเบอร์เกอร์ บอลของแกนะเซ็ตชัน อุ้ย นี่ไงแล้วอุ้ยยิงพลาดยิงพลาดเฮ้ยเหมือนอ๋อมันผมไปกดท่าซ้อนทุกคนมันเลยแบบว่าเสียจังหวะไปนะใครที่ชอบ เค เอฟ ซี นะทุกคนไปดูคลิปในช่องแม็กกี้ทาวได้นะผมตอนนี้น่าจะลงไปแล้วครับจากอันดับ เค เอฟ ซี นะฮะหวานเจี๊ยบสำหรับผมนะครึ่งครึ่งอร่อยทั้งคู่แหละพูดตรงเอาแล้วนะ นี่อันโกรับได้เชี่ยมันเป็นเพราะเราไปอยู่ร้านแมคโดนัลล์ลูกเตะเราเลยไม่เฉียบขาดเหมือนเดิมปะ ตอนมวย เฮ้ย ด้านหน้าเลยน้องฉันจะยืนรอเมนูอยู่ที่ตรงนี้พูดไปแล้วก็หิว Slurpee นะทุกคนเลิกขายแล้วอะ Slurpee Coke มันเลิกขายแล้วอะตอนนี้ข้อเสียอย่างเดียวของ NEL NAGI นะทุกคนคือมันไม่มีท่าพุ่งไปข้างหน้าไปท่ามันจะแบบปิ๊ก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 อะไรเงี้ยอ่ะต้องรอหาเพื่อนที่แบบสามารถส่งบอลมาได้แต่ก็ด้วยความเป็นนางินะครับตามการ์ตูนมันก็แบบตัวก็เป็นอย่างนั้นจริงๆอ่ะเออไม่ได้มีท่าอะไรที่แบบมันสามารถเลี้ยวไปข้างหน้าได้ขนาดนั้นถ้าฉันแพ้ในรอบนี้ฉันจะย้ายร้านไปอยู่ เค เอฟ ซี ไอ้มึงก็โดนแย่งง่ายเกินใครโดนแย่งกูสั่งไปทอดไก่สัมผัสมาที่ฉันสวยเอาเลยนะ ลูกเตะนักเก็ต ฮะมึงพูดมาแย่งบอลกูนี่นะ โอเคถือว่าส่งสวยแล้วเขามาแล้วเขาแทบโดน พลังลูกเตะเบอร์เกอร์ และนี่แหละพลังของซอสพริกของฉันยังไงล่ะนี่ไงเชี่ยดอกเบอร์เกอร์ กูดอกเบอร์เกอร์โชว์ไปหนึ่งทีขอดูชัดๆขอดูชัดๆ ยินดีรู้จักนะลูกคุณลูกค้า <laughs> มีอะไรช่วยไหม โอ้โหสวยจัดไปละกูไปละและนี่แหละลูกนี้ของฉันจะเป็นการบอกว่าฉันไม่ควรอยู่ในร้านนี้ ฮ่า ขอโอกาสอีกรอบถ้าไม่เข้าฉันจะไปอยู่ เค เอฟ ซี ขอบคุณนะที่ยังให้ฉันอยู่แมคโดนัลล์ต่อไปรับไปครับคุณเบอร์เกอร์ เอาละนะร่างสุดยอดของฉันมาถึงแล้ว ขออนุญาต คุณลูกค้าครับ ไม่ทราบว่าคุณต้องการซอสเยอะขนาดไหนครับผม ฮะอะไรนะต้องการเยอะมากๆทั้งที่สั่งแค่เฟรนช์ฟราย โอ้ยแน่ไอ้นี่ โลภจังนะ เอาแล้วนะ ดอกบอลไป อ่าฮะเสือความร้อนนี้เสียงทอดไก่ ส่งมา และนี่แหละถูกกันวอลเล่ ขอบคุณนะอิซางิ หลอก สองขั้นไปดิ ไอ้ที่ผมชอบเสียงไก่ทอดว่ะ แม่งหิวจัดอย่าเล่น skin นี้ตอนคืนนะทุกคนผมบอกเลยหิวจัด โอ้โหแล้วไปนะเสียงกัดกรอบๆ โป๊ะแต่ผมได้ยินคนละทางนะได้ไงกูยิงไปไหนวะเนี่ย เฮ้ยบอลไม่ออกเอาเชียร์ค้าง หรือว่านี่คืออาการที่เขาเรียกว่าเหน็บกินหลังจากไม่ได้ออกกำลังกายมานานนี่ skin นี้มีแต่ข้อบกพร่องนะครับเนี่ยตอนนี้กูขยับไม่ได้นะนี่กูขยับไม่ได้นะทุกคนผมเหน็บกินไขมันอุดตันแน่นอนทรงนี้กินแต่เบอร์เกอร์เฟรนช์ฟรายระวังไว้ด้วยนะครับคนการกินของทอดนานนะครับอาจจะทำให้เราเนี่ยไม่สามารถขยับได้นะครับเหน็บแดกเหน็บกูแดกและฉันกลับเข้ามาอีกครั้ง ว้า และฉันกลับเข้ามาอีกครั้ง ด้วยการที่ประตูแกยังไงล่ะ อีโก้ของฉันยังสามารถปลุกได้อีกครั้งสินะและฉันบอกเลยนะว่าฉันไม่สนหรอกว่ามันจะเป็นยังไงแม้ว่ามันจะต้องทำลาย Blue Lock ก็ตาม โทษทีนะบอลของแกนะมันอ่านง่าย เอิบเอิบ และจำไว้ Blue Lock แกนะคือคนที่ฉันจะขยี้รายต่อไปใครอยากรู้ไปอ่าน spoil นะครับทุกคน นางิมันไปถึงระดับนั้นแล้วครับ <laughs> โอเคยังไงใครชอบสำหรับ Blue Lock Rival อัปเดตนี้ก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับทุกคนผมบอกเลยว่าผมถูกใจมากนะครับสำหรับ แมคโดนัล นางินะครับผมของโคตรดีอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องใจร้าวด้วยนะครับผมไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับบ๊ายบายใจร้าวขอแนะนำพ่อมด Clever Pay บริการเติมเกมสายเปย์ที่วางใจได้มากที่สุดในตอนนี้การันตีจากผู้ใช้งานจริงมากกว่า สามแสน คนสะดวกรวดเร็วพร้อมให้บริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงโปรโมชั่นจัดเต็มพร้อมโค้ดส่วนลดสำหรับช่องใจร้าวและอย่าลืมใช้โค้ดใจร้าวเติมกันเยอะๆด้วยนะครับทุกคนเขาจะได้สนับสนุนใจร้าวไปนานๆนะครับฝากทุกคนด้วยนะเปย์ให้คุ้มเปย์ให้ฉลาดต้อง Clever Pay เท่านั้น